โฉมหน้าใหม่ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ริมถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ด้านหน้าเป็นสะพานจำลอง สะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ มีป้ายแสดง ดิสเพลย์ เป็นจอขนาดใหญ่ ในขณะนี้เป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัยซึ่ง นำแสดงโดยคุณแอดคาราบาวนะครับ ถัดมา ก็เป็น น้ำพุ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับก็จะตั้ง พระพุทธรูปไว้สำหรับชาวมหาวิทยาลัยมา ทำพิธีรดน้ำ สักการะ พระพุทธองค์ บิดามารดาและครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณ ก็จะมีการแสดงนะครับมีเครื่องดนตรีตั้งอยู่ เย็นนี้ก็คิดว่าน่าจะมีงานนะครับ ลองเดินไปเรียบๆคลอง องค์พระสุริยเทพท่านก็ส่องสว่าง เป็นพิเศษณบริเวณแปดร้อยห้าสิบตาราง แปดร้อยห้าสิบไร่ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับซึ่งขยายตัวอย่างรวดเร็ว จากเพียงสิบสามไร่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
เทคโนโลยีเราเตรียมเปิดครอบคลุม ทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของนโยบาย ในด้านของเทคโนโลยีในด้านของสังคม และก็ในด้านสตรี ในด้านของวิชาการเราจัด มีการควบคุมปีนี้ส่ง ที่
ถนนเลียบคลองทวีวัฒนานี้ก็อยู่ระหว่างการปรับปรุง ของเขตทวีวัฒนาครับซึ่งปรับปรุงมาประมาณสองปีแล้วตั้งแต่น้ำท่วมนะครับ
แดง
เพิ่งจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
ในเทศกาลมหาสงกรานต์
ก็มีความพยายามที่จะทำ
สิบห้า เมษายนนี้พี่น้องชาว
ที่จะทำให้
พัฒนาเติมน้ำสะอาดได้ฟรี
คลองทวีวัฒนาได้เป็นคลองที่สวย
ณบริเวณหน้าตึกอธิการบดีต้องบอกฟรีจริงๆนะจ๊ะ เพียงแค่ข้ามสะพานเข้ามาแล้วเลี้ยวขวาก็ได้เติมน้ำกันไปเล่นกันฟรีๆไปเลย
วันนี้จะมีงานสงกรานต์
พร้อมชมการแสดงดนตรีมันๆและเทศกาลอาหาร
มีงานแสดงนะครับ
มากมายหลากหลายให้เลือกดื่มเลือกกินกันตลอด งานเลยจ้า เล่นน้ำอย่างสร้างสรรค์เล่นน้ำอย่างปลอดภัยรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีจ้า
อันนี้ก็เป็นจอไฟฟ้านะครับ เป็น แอล ซี ดี Light Crystal Display น่าจะเป็นเพียงมหาวิทยาลัยเดียว
มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย
ที่มีระบบนี้ตั้งอยู่หน้ามหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีวันนี้
มีท่าน ประธาน
เรามีความพร้อมทุกด้าน
ท่าน ดรชาญชัยชัยรุ่งเรืองนะครับ
จะเป็นเรื่องของ หลักสูตร เรื่องทางวิชาการ เรื่องของอาจารย์ที่เป็นบุคลากรที่จะมาสอนเติมเต็มความรู้ หรือจะเป็นทางกายภาพ เรามีความพร้อม ในด้านอาคารเรียน ระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก แล้วก็มีระบบไฮเทคเทคโนโลยี แม้กระทั่ง e-learning ตลอดจนถึง Library ซึ่งเป็น ศูนย์ข้อมูลทั้งหมดของมหาวิทยาลัย แล้วเรายังมีโทรทัศน์ ทางไกล การศึกษาทางไกลไร้พรมแดน ถ้าจะเรียนที่บ้าน หรือที่ใด ก็สามารถที่จะเรียนได้ด้วยระบบทางไกลโทรทัศน์ แล้วก็ยังมีโทรทัศน์ อีกช่องหนึ่ง ก็คือช่องทั่วไปของมหาวิทยาลัย ขณะที่ทางกายภาพ เราสามารถที่จะรองรับ การแข่งขันกีฬาระดับ